สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สอน ทำบล็อคสกรีนสติ๊กเกอร์นะครับทำด้วยสติ๊กเกอร์เป็นบล็อกชั่วคราวใช้ สำหรับ สกรีน ลายที่ง่ายๆไม่ซับซ้อนมากนะครับ คืออุปกรณ์ก็จะมีสติ๊กเกอร์ที่เราตัดแบบ กลับด้านมาแล้วนะครับต้องกลับด้านซ้ายขวานะครับ เพราะว่าเราจะเอา เข้ามา ติดกับบล็อก โครงที่ขึงผ้านะครับบล็อกเปล่า นะครับ ก็คือจะเป็น ในลักษณะติดด้านหลัง ไปแบบนี้ นะครับ บล็อกที่ตัดมาแล้วนะครับเราก็นำมาติด กระดาษกาวย่นนะครับ แปะไว้เพื่อ ให้ลายติดกับโครง เดี๋ยวผมจะแปะ ลงไปที่บล็อกนะครับแล้ว ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือ ขั้นตอนนะครับก็คือค่อยๆ ไล่รีดอากาศออกไปด้วยนะครับระหว่างแปะนะครับ รีดแปะ ทางด้านหลังบล็อกนะครับออกไปในลักษณะนี้นะครับ ครับหลังจากที่ เราติดสติกเกอร์ หลังบล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะค่อยๆลอก เทปกาวย่นออกนะครับ ลอกออกทีละชิ้นนะครับทีละแผ่นออกไปเรื่อยๆจนหมดครับ เมื่อลอก ออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับต้องค่อยๆแกะนะครับใจเย็นๆนิดนึง นะครับ เราก็จะได้บล็อก ส่องกับ แสงตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการปิด เทปกาวทางด้านข้างโดยรอบ เพื่อไม่ให้ สีเปื้อนออกมาที่เสื้อนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะ ใช้ กระดาษ เทปกาวแบบนี้นะครับ แปะ ที่ข้างบล็อกเพื่อเก็บงานไม่ให้ สีเปื้อนออกมาทะลุหนังเสื้อนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จ แล้วครับตอนนี้เราได้บล็อกพร้อมสกรีนแล้ว เดี๋ยวหลังจากสกรีนแล้วผมจะ ถ่ายมาให้ชมนะครับง่ายๆครับบล็อกสติกเกอร์ใช้สำหรับ ลวดลายน่ารักน่ารักชั่วคราวครับ